อืม ก็ แยกพร้อมบ่นาง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายม้วนพาเข้าสวนไผ่อีกจ้าพี่น้อง มาสวนหลานอีกข้างๆกันนะคะ เพิ่นกำลังตัด ไปเบิ่งการตัดหน่อไม้ของเพิ่นจ้าพี่น้อง นี่ก็แตกดีมากๆนะคะ พี่น้องแต่ละกอ แตกเอาแหนงแหนง แหนงไปใส่เบิดอะนาง เอาเพิ่นก็ซื้อสิบบาทอยู่แม่นบ่ ข้านเอา น้อยๆเอาแต่น้อยใหญ่ๆเลย ปาดแหนงก็หลายกันจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าปาดทิม ปาดทิมข้านเอาเพิ่นเอาแต่น้อยใหญ่ มีจักสวนนะนางนี่ หดแล้ว หดแล้วปาดโอ้ยแหนงบ่เอา แหนงบ่เอา โอ้ยเดี๋ยวป้าจะเจ็บไปทุบเด้อนี่แหนงนะ เอาไปพอได้เห็ดจังหันเนาะ เดี๋ยวป้าจะเจ็บเอาแหนงที่เธอหักทิ่มอยู่ เพิ่นเอาแต่นอใหญ่จ้ะพี่น้องสวนนี้สวนของหลาน อืมขีดทิ่มเลย คันขีดทิ่มมันก็ได้ผลดีคือมันแตกนอแมนบ่นาง
แม่น
มันจะแตกนอใหญ่ อืมบ่ได้ให้ขึ้นเลยบ่เอาบ่เอานางว่า ปาด เริ่มแรกแหนงเขาหลายนอเขาก็ยังจ้อยพี่น้องถ่าแหนงเขา ผ้าเลยนะนางสับให้จำเลยคันบ่สั้นขึ้นอยู่บ่เซาคันปาดแบบนี้ยังขึ้นดี อืม แตงไปน้ำตัดไปน้ำ จะก่อละนางเบิดไรนี่
ร้อยเจ็ดสิบ
เนื้อที่ ปุ่นเป้งน้ำทิมไว้เลยแล้วแต่เธอจะไง แต่ของหน้าหลอดกับยาวแต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ตัดมือนี่
อ๋อ
อืม ขีบทิมแต่แหนงใดอ้วนก็เอาอยู่แม่นบ่นาง
แม่น
เออแหนงใดน้อยก็บ่เอา มันก็ปาด อืมใส่มีดคมๆ ทุกหน้าหน้าเท่าก็แต่แม่นเกิดโพดเกิดเดือ อันแหนงเพิ่นอุ้ยมันปุ่งกี่ฝุ่นได้บ่ฮือนาง
น่าจะแม่นขี้ไก่เลาหลาย
เออ ปาดไปน้ำแตงไปน้ำ อืม หักทิ่มโป๊ะโป๊ะ
ฮะ
ก็ขับมาได้สามรถก็บอกมันไปผุนแล้ว สุดท้ายมันลงไปเสียงที่ก็ได้นาละสองรถก็ไปฝุ่น
อ๋อ เออ
เพราะว่าเขาโทษไอ้กูโทษไปถามเด้าไอ้มันแก้ไปหน้าพุ่นละกูบอกให้มันทำไปปักตุยไป
ไปน้าสองรถ
เออไปหน้าสองรถเอามาสี่รถหนึ่ง
คันในสาม
เออคันที่สาม
เออ
บอกว่ามามาหากูวิ่งเลยไอ้ไอ้ม้วนซุ่มเสียง
แพง
บ้านเขานี่แหละ
อืม
เขาเจ็ดแต่เมื่อก่อน
โอ้ เนี่ยของหน้าหน้าหน้าดอดเราคือว่าได้แค่ซาว
ไป
ไม่ขิง
ไม่ถึง
เขาเจ็ดแต่เมื่อก่อนแล้วเออ
บ่ เอาหน้าดอดเพิ่นว่าแค่ซาวอยู่
เขาห้า
ว่า
มันมันต้องว่ามือเดียวเท่านั้น
โอ้
เก้าบาท
เออ
โอ้ลงมามือเดียวที่มือข่อยไปหาพ่อส่วนเนี่ยว่าซาวบาท
เดี๋ยวแล้ว ไอ้
เออ
เออ
คนบ่ได้คนได้แค่สามอยู่แต่ว่าไอ้พวกก็โดนไอ้เศร้า
ตู้ได้สาว ตู้ได้สาว
แต่ว่าเออไอ้ไอ้เอา
โอ้
รอบไผ่รอบมันนะ
โอ้ใครอยู่ลงบ่หลายมือก็แล่นขึ้นแสดงว่า
เออ
เออ
เนาะวู้ดีใจ ของยายม้วนขาทิมแล้วเนาะไม่ขาทิม
มันจะว่าไผ่จะว่ามันจะบ่ตัว
มี แต่ว่าก็พอได้ใส่เด้
เออไอ้ไอ้เจ้ามันปากคนละมือ
อืม
จังหวัดอันเขาเสาเจ็ดแต่เมื่อก่อนแล้วจังหวัดตูวาน
เออเออ เออพี่
อืม
พี่เขามาเขามาคนละมือ
หน่อยๆกอกะอันได้กำใบร้อยใบร้อยคู่มือก็พอได้เก็บไปถ้าใส่อยู่ไปปาดปุ้ยคือจังไดเอาไฟสุมทิมหน่อยอยู่ อืมโอ้จะเป็นราว จักสิปลูกยัง ขะแนงขะแนง
เสียงอยู่ในรถรถทุกท่ายก็ได้
เออ
เดี๋ยว
เออ
สามเดียว
เออ
ไปหน้าก่อน
เออ ตัวเตยกระปาดตอนนี้ปะเปาะปะเปาะ
เออตัวเตียกำลังปาดเดี๋ยวจะไปเอาคลิปตัวเตียอยู่มือ นอใหญ่เดี๋ยวมือใหญ่เตีย
หน่อไม้เก่าอะ
อืม จักปีนางหน่อไม้นี่
ครึ่งปี
อืม
ปีแรกปลูกปีสอง
เออ
ปีสอง ปีแรกปีสอง
โอ้นี่ปีสองปีสองแต่ว่ามันเริ่ม ปรุงซ่าเป็นบ่นางก็ได้แตกนอซ่า
โอ้มันบ่เกิด
ปรุงซ่า มันขาติดหนาว
มันหนาว
ติดเย็นถ้าอากาศเย็นก็เกิดบ่ดีจ้ะพี่น้องเนาะไหม
อืม
จ้ะ นอนี่ก็เอาไว้ทำมือไหม
ฉันไหวแล้ว
<laughs> เขาเกิดเขาง้อยเขาอยู่ในกลางก่อ เขาทิ่ม <laughs> สละทิ่มเลยที เบิ่งเบิ่งสังเกตตาข้างๆก็คือนอที่ปาดผ่านไปแล้วพี่น้องเขาก็แตกขึ้นมา นี่ก็คือปาดผ่านไปแล้วเขาก็แตกขึ้นมา ตัวนั้นก็จงตาไว้แล้วเขาก็ปาดแตกขึ้นมาคือเก่าจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ อืมขะเนียงมานะ
อืม
อ๋อแหนงหน่อยก็บ่เอา นอกับซากก็บ่ได้เบิดเที่ยเดียวเด้พี่น้อง นอใดพอเอาก็เอานอใดบ่พอเอาก็จงไว้ตัดมือไม้เดี๋ยวเขาก็ใหญ่ขึ้น นี่แตก แตก ส่วนน้องจะปรุงซ่า แล้วก็แตกบ่เท่านี้เต็มที่จ้ะพี่น้องพึ่งปรุงพึ่งหดเพราะว่าติดเย็นแต่บ่แตกเขาได้น้องว่า ถ้าน้ออ้วนยาวก็ ปล่อยขึ้นอีกก็ได้น้ำหนักปล่อยต่อไป ปล่อยต่อไปเพิ่นว่า ยังสิได้น้ำหนักอยู่ อุ้ยพี่น้อง นี่สวนนางก็บ่คอยนะคะ กำลัง ถ้าน้ออ้วนๆก็รอ รอน้ำหนัก เบิ่งนอนี่พี่น้อง นอนี่สองกิโลกว่าแท้นางคันบอกว่าสาม ยาว ได้น้ำหนัก การตัดต้องหาข้อหาตา สวนใหญ่ๆนะมือโพงเพิ่นเด้อพี่น้องถ้าบ่ใส่ถุงมือ เออ ว่า เขือตา ป้าถือตาซ้ำนางนะ
เหยื่อตาเนาะ
เออจงไว้ตาเดียว จงไว้สูงหลายเขาก็ง้อยแม่นมา ง้อยไว้ พึ่งใส่ปุ๋ยตัวนี้พึ่งยังขาวๆอยู่นะ ปาดต้องหาข้อหาตาจ้ะพี่น้องปาดโดนตาก็จะบ่ได้ รุ่นต่อไป ตามล้ำก็ได้คือกันขายได้คือกันค่ะ อันนี้เนาะ แหนงตามล้ำเข้าท่าแหนงใหญ่ก็ขายได้คือกันเพิ่นก็รับซื้อคือกัน เมื่อก่อนนี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย กักซากกักซาก ต่อไปใส่แล้วมือนี่
ไปหูดสวน ปลูกบักพริก
โอ้ ช่วยลูกพี่สวนใส่
สวนงา
บ่ยายสู้บ่เฮ็ด
บ่น้องขี้เหล็ก
ยายสู้แล้วหาเก็บบักพริกแล้วก็พอแล้วล่ะเรา <laughs> ขยาวก็คอน นังขิงว่าซื้อเศร้าซื้อแรง
เออ
แกไปส่งใส่แกซื้อหยังมื้อแรง
ซื้อไว้
บ่
ไว้ถ้าผ่าแพ็ค
โอ้แล้วแพ็ค
ยังไม่เศร้ากับแพ็ค
แพ็คส่ง
ผู้ใดเอาไปส่งก็รับไว้ ใส่สุเซตู้ไว้
อืม ตาแลบ่ได้มาใกล้เลยเด้ตี
บ่
แกมีลูกเขยมีลูกสาวเฮ็ดแทน โอ้ย ปล่อยมือได้ ยายแต่งก็ยากหลาน สบายแล้วยังยากอยู่แต่ยายม้วนนี่แหละ หลานก็บ่มี โอ้แหนงนี่เป็นเป็นแหนงที่เกิดมาจากต่อกร
แม่น
นี่เป็นนอข้างๆกันนะพี่น้องตัดไปแล้วแล้วเขาก็ได้แขนงออกมานะคะถ้าถ้าจงตาก็ได้นอแบบนี้ ถ้าปาดบ่เป็นปาด บ่เหลือตาออกอยู่พี่น้องแต่ซ่า กลัวเขาสีแตกสั่งตาไหม ตรงจงตาที่เห็นเห็นไว้ นี่เขาได้แตกเขาจะได้แตกเร็ว พี่น้อง พื้นที่นี่จากแต่ก่อนเป็นสวนพริกสวนหอม ผันผวนจากราคาหอมตกต่ำมาปลูก ลงปาล์มพี่น้อง ปาล์มได้ขายจักรอบแล้วนางมาทางทิม <laughs> บ่ทันได้ขายเลยสู้ทิมเลยเบิดทวนเบิดทลาย สู้ทิมเลยพี่น้องหน่อไม้เป็นราคาเอาหน่อไม้ดีกว่าเพิ่นว่า อืม ผันผวนหลายๆทางจ้ะพี่น้อง อาชีพเกษตรกรพูนนางแบกไปแล้ว ไปเบิ่งว่านางจะได้หลายปานใดเศร้า ก็ แยกพร้อมบ่นาง
แยก
อืมเออนี่เป็นแยกพร้อมพี่น้อง หน่อใหญ่ราคาหนึ่ง หน่อใหญ่คือกันแต่ว่าน้อยลงกว่าหนอกับราคาหนึ่งแม่นว่านางสาวยี่ห้ายี่สิบเจ็ด
อืม อืม
แล้วก็สิบสิบห้า อ่อนสอนดิ พ่อใหญ่มึงถางงอนอแตกกอแตกดีๆสามกออยู่ข้างมันเพิ่นเฮ็ดงานนะ ก็พอได้ย้อนสามกอนั่นเด้แต่ละปีนะ ในมือละสิบละสาวกิโลอยู่ ยายก็บ่ได้ขอเงินเราใส่เด้ล่ะก็พอได้ใส่น้ำหน่อไม้ปีนี้บ่ทันได้ใส่ถุงจักบาทเพราะว่าบ่ปรุงบ่แต่งแก่มีแต่สิทางอย่างเดียว เอาได้ขาน ทางกะทางมันสิปลูกหยังสิปลูกทุเรียน ทุเรียนเป็นหน่วยอยู่หั่นสามปีแล้วบ่ได้ลูกจักเที่ย เป็นแต่บ่ได้กินพะโล เฮ็ดแนวมันกินง่ายนี่คันว่าเกิดคือเกิดเด้หน่อไม้บ่มีห่วงคือดอกทุเรียนเด้ คันว่าขูว่าสันว่าไม่นัดกัน เป็นดอก ว่าเป็นเพนนัดกันล่วงหัวสัก กุ้นลงน้ำกันเบิด ว่าแยกพี่น้อง แต่แหนงก็ได้เป็นศอก นออีกเอาว่ามันสิได้ยี่สิบเลยเด้อนางที่นี่
ประมาณนั้นล่ะ
แม่นแต่ว่านางตัดทันแล้วเลยครับพี่น้อง นางตัดทันแล้วนางจะกลับไปตัดอีกแต่ว่ายายม่วนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้จ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ ตัดมาแล้วประมาณยี่สิบเลาะสามสิบนี่แหละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายม่อนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องจ้ะ ผู้นางกำลังเข้าไปตัดแต่ยายม่อนบ่ไปนำนางนางก็ยังอยู่อีกสองสามแถวนะคะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะหากชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ากดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม่อนคนเดิม ยายม่อนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ จะย้อนย้อนแสง จะมาชม ร้านตัดหน่อไม้จ้ะพี่น้องกะมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับส่วนนี้ไว้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะสังเกต ต่อที่ตัดแล้วนี่แหนงเขาก็ขึ้นนะคะพี่น้อง ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ